แกะกล่อง Power Bank Dpower นะครับ เพิ่งสั่งมาใหม่ครับตัวนี้ เว้ย สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Power Bank นะครับ Dpower นะครับ หมื่น แอมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เขาบอกว่า เป็น หมื่น แอมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล้องไม่โฟกัสนี่ครับ ผมก็ได้เอาไปลองใช้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ ชาร์จ ไป กับโทรศัพท์ สี่พันห้าร้อย แอมป์นะครับ ชาร์จไปก็ประมาณสองครั้งนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ น่าจะประมาณหมื่นแอมป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่เขาแจ้งมานะครับ แพ็กเกจก็มา สวยงามครับ แพ็กเกจมาดีครับ แถม ยู เอส บี มาหนึ่งเส้นนะครับ แต่ไม่ใช่ Type C นะครับ นี่ก็จะมี Type C แล้วก็ แบบธรรมดา แล้วก็มี ชาร์จได้พร้อมกันสองเครื่องนะครับ อันนี้ แล้วก็มี แกะออกเลยครับ สถานะ ตอนนี้ผม ชาร์จโทรศัพท์ไป สี่พันห้าร้อย แอมป์นะครับ สองครั้ง ก็จะเหลืออยู่ ยี่สิบห้า วัตต์ ยี่สิบห้า แอมป์ คืออันนี้ก็คือ หมดแล้วนะครับ ปกติมันจะขึ้นร้อย ถ้าเกิดเราเอามาซื้อมาทีแรก เขาจะชาร์จแบตมาให้เลยนะครับ จะเป็น หนึ่งร้อย เต็มเลย แต่นี่ผมชาร์จไปสองรอบ เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สั่งจาก Lazada มานะครับ ตัวนี้แพ็กเกจ หนึ่งหมื่น แอมป์ครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้ครับ มีสีดำสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ว่า ผมสั่งมาจากไหนครับ ร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ รวมส่งก็อยู่ประมาณ สองร้อย ยี่สิบ บาท หรือ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็คือ น่าใช้ครับ หนึ่งหมื่น แอมป์ในราคา ร้อยกว่าบาท รวมส่ง สองร้อย นิดๆครับ